เกิดอะไรขึ้นฮักแพงวรัญญาพรถึงกับไม่ทนทำกันขนาดนี้ไม่ฟ้องก็อยู่ไม่ได้แล้ว หลังถูกมือดีดูหมิ่นใส่ร้ายมาเป็นระยะเวลา1 ปีเต็ม ถึงเวลาต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้ว รายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้ทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official ได้ณบัดนี้ครับ กราบสวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับประเด็นนี้ครับพี่น้องที่จะพาพี่น้อง FC มาติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้น กับน้องฮักแพงวรัญญาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับซึ่งเป็นประเด็นที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับทางโซเชียลก็ดีหรือว่าทางช่องทางต่างๆของพี่น้อง FC ที่สามารถติดตามได้ของศิลปินในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับน้องฮักแพงวรัญญาพรถึงกับต้องขึ้นโรงพักกันด่วนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีมือดีผู้ไม่ประสงค์ดีเอาข้อมูลเท็จไปใส่ร้ายน้องจนทำให้เกิดประเด็นความเสียหายทั้งชื่อเสียงแล้วก็ทางด้านการงานนะครับก็เรียกได้ว่ามีผลพอสมควรนะครับทางด้านน้องฮักแพงและก็คุณพ่อคุณแม่ก็ได้หอบเอกสารแล้วก็หลักฐานที่ได้เก็บรวบรวมมาเป็นระยะเวลานานระยะเป็นเวลา1 ปีเลยทีเดียวนะครับที่ได้เก็บรวบรวมหลักฐานนั้นมาหลักฐานที่มีนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาที่ได้มีมือดีนำข้อความเท็จต่างๆเหล่านี้ไปลงทางช่องทางโซเชียลนะครับบ่ว่าสิเป็นทางแอปสีฟ้าก็ดีแอปสีดำก็ดีหรือจะเป็นทางช่อง YouTube หลายๆช่องทางนะครับที่น้องได้เก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่ขึ้นแจ้งตำรวจสภ.ขวาวอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ยังได้โพสต์ทางเฟซส่วนตัวว่าฮักแพงจะไม่ทนเดินหน้าดำเนินคดีหลังถูกมือดีดูหมิ่นใส่ร้ายผ่านทางแอปสีดำนะครับหลังถูกมือดีทำคลิปและไลฟ์สดดูหมิ่นใส่ร้ายผ่านทางแอปสีดำมานานเป็นระยะเวลา1 ปีจนเสื่อมเสียชื่อเสียงมีผลกระทบต่องานในวงการหมอลำล่าสุดฮักแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์พร้อมคุณแม่คุณพ่อและทนายความเข้าแจ้งความคดีหมิ่นประมาทพรบคอมที่สภ.บ้านขวาวอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ซึ่งเป็นข้อความจากโพสต์ของน้องฮักแพงแล้วก็ยังมีนะครับนอกจากน้องฮักแพงจะประกาศโพสต์ออกไปทางเฟซส่วนตัวแล้วเนี่ยยังมีสำนักข่าวเกี่ยวกับลูกทุ่งหมอลำนะครับนำข่าวนี้ไปตีเสนอไปนำเสนอนะครับแล้วก็ให้กำลังใจน้องฮักแพงเยอะแยะมากมาย คนในวงการแล้วก็เพื่อนๆร่วมสังกัดนะครับ พี่ๆน้องๆก็แห่ให้กำลังใจกันนะครับ แต่ก็ยังมี FC ที่เสียงแตกบางส่วนนะครับ ก็ยังคอยซ้ำเติมน้องก็มี บางคนก็แห่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ทั้งช่องทางเฟซส่วนตัวแล้วก็ทางออนไลน์ต่างๆ ที่สามารถติดตามได้ ซึ่งในกรณีนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้มีกระแสข่าวดราม่าระยะหนึ่งแล้วล่ะสำหรับน้องฮักแพงนี่เนาะนะครับ ทางแอดมินก็พยายามหาข้อมูลมาให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รู้ได้ชมกันเยอะๆนะครับ พยายามที่จะไม่บิดเบือน พยายามที่จะไม่พูดในสิ่งที่มันไม่ใช่ ในสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงนะครับ วันนี้ที่อยากจะมาพูดเนี่ย ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของเราทางองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใครที่กำลังเชียร์ใครอยู่ หรือว่าจะเชียร์ศิลปินท่านใด ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้ศิลปินในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราทุกๆคนนะครับ บ่อยากสิให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเลือกที่รักมักที่ชังนะครับ ศิลปินทุกๆคนก็มีความรู้สึก ก็มีความกระหายที่อยากจะมาสร้างสรรค์ผลงานให้พ่อแม่พี่น้อง FC เราได้ชมแล้วก็ได้มีความสนุกสนาน มีความสดชื่นนะครับ ในการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ ซึ่งคนที่นำความเท็จเนี่ยไปตีแผ่ทางช่องโซเชียลต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้กระทบต่อชื่อเสียงน้องฮักแพงและก็ครอบครัว ครั้งนี้นะครับ หลังจากที่น้องได้รวบรวมหลักฐานอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็ไม่ทนละครับ คราวนี้ก็ต้องเอาแตกหักกันไปข้างหนึ่งก็แล้วกัน ที่ต้องจัดการขั้นเด็ดขาด พาครอบครัวขึ้นแจ้งความที่สน.บ้านเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องเฮานี่ล่ะครับ เพิ่นบอกว่าในการเสพโซเชียลหรือในการหาข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นด้านดี ไม่ว่าจะเป็นด้านไม่ดีของศิลปินนะครับ ก่อนที่พ่อแม่ FC ก่อนที่คนที่จะเอาข้อมูลต่างๆ ที่ไม่เป็นมูลความจริง ที่ไม่มีมูลความจริงเนี่ย ไปลงทางโซเชียลเนี่ย ต้องคิดเบิ่งให้ดีๆเด้อครับพี่น้อง ต้องคิดเบิ่งให้ดี คิดถี่ๆ ยำแหลกๆ แล้วจั่งค่อยกลืน เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ละนะครับ ถ้าเกิดว่าไปทำให้คนอื่นเสียหายในกรณีอย่างเช่นของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์เนี่ย ก็น่าเห็นใจน้องนะ หลังจากที่น้องก้าวเข้ามาสู่องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็มาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย บางทีนะครับน้องก็ถึงกับโพสต์ ตัดพ้อเลยทีเดียวนะครับในช่วงที่ผ่านมาในช่วงที่ ไปรับใช้พ่อแม่พี่น้องตามงานต่างๆกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย มันเป็นแค่จุดเล็กๆเป็นแค่คนคนเดียวคนสองคนเนี่ยนำข้อมูลไปเผยแผ่ในทางที่ไม่ดีเนี่ยแล้วก็เอาข้อมูลที่มันไม่เป็นความจริงไปเผยแผ่ทำให้เขา เสียหายต่อชื่อเสียงและก็การงานเพื่อนร่วมงานแม้กระทั่ง FC บางส่วนก็ยังเข้าใจผิดและก็คล้อยตามไปนะครับคล้อยตามคนที่เอาข้อมูลเหล่านี้ไปเผยแผ่เนี่ยมันไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ ควรบ่ควรกับ ไตร่ตรองให้ดีก่อนพี่น้องนะครับการทำลายคนอื่นด้วยการเอาข้อมูลเท็จไปลงสื่ออย่างเงี้ยมันทำให้เสียหายมากๆนะครับไม่ใช่เสียหายเฉพาะตัวศิลปินเสียหายไปถึงองค์กรเสียหายไปถึง ระดับ ที่ว่ามันเอาคืนยาก บ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเลือกที่รักมักที่ชังยังไงก็เป็นศิลปินนะครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบเขาจริงๆ ไม่ชอบศิลปินคนนี้จริงๆไม่ชอบ แบบนี้จริงๆก็เลื่อนผ่านนะครับเราไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปแขวะไม่ต้องไปคอมเมนต์ไม่ต้องเอาข้อมูลอะไรที่มันบิดเบือนที่มันไม่เป็นความจริงที่เราไม่รู้จริงอ่ะเอาไปพูดต่อเอาไปส่งต่อให้คนอื่น นี่แหละครับมันเป็น เหตุที่ให้เกิดดราม่าต่างๆ นะครับที่เกิดในองค์กร ไม่ใช่ว่าศิลปินเฉพาะน้องฮักแพงวรัญญาพรนะครับทุกคนนะครับ ก็ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาหลายๆคนหลายๆครั้งนะครับที่เกิดประเด็นแม้กระทั่ง ทางผู้บริหารบอสโจเองนะครับก็ยังเคยโดนก็ยังเคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับแล้ว ศิลปินตัวเล็กๆคนหนึ่งอย่างน้องฮักแพงวรัญญาพรแล้วก็ครอบครัวเนี่ย ถ้าเจอแบบนี้เป็นใครก็ไม่ทนนะครับ เอาทั้งหมดนี้นะครับคิดเห็นต่างอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ ฝาก กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆความเคลื่อนไหวทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์แล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ